<laughs> มันต้องไม่มีคนดูแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเวลานี้ทุกคนน่าจะ
มันยังเช้าอยู่
เรียนหนังสือกันอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้
เด้เด้เด้
ไม่มีคนดู
ไม่มีคนดูเราคุยคนเดียว
ก็ให้เขามาดูย้อนหลัง มีคนบอกว่าอยากเจอน้องน้องไกอาเนี่ยนะคะ นี่คือน้องนุ่นนะคะ ผมกลายเป็นผมสีฟ้า
กลายเป็นผมสีฟ้าไปแล้ว
เป็นชาวอะไรคะนุ่น
เป็นว่าจะเป็นชาวอวตารนะคะ อยากเป็นโทรุมาโตะ
ทะลุมาตกคืออะไรวะ
เฮ้ยไม่เคยดูเหรอ
ไม่เคยอ่ะ ก็วันนี้เรามาถ่ายตลกหกฉากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้มาเจอกัน
นี่ค่ะตลกของฉัน
ถ้าไม่ได้มาถ่ายแล้วก็ไม่ได้เจอกันนะคะ พี่โจ
พี่โจสวัสดีค่ะ
พี่โจมาตลอดเลย
พี่โจแบบพี่โจเป็นสายไวมากไม่ว่าจะแบบทำอะไร
จริงๆนางนี่เล่น Facebook ตลอดหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออ
วายพี่อ้ำจะมากงมากรีด
อ้ำก็มาตลอดเหมือนกันนะ
<laughs>
อ้ำก็ดูไม่มีอะไรทำเหมือนกันนะ
นี่แบบชอบมีแบบคนบ่นว่านุ่นไม่เคยไลฟ์เลย เพราะว่า
อ๋อ นุ่นเขาติดเป็นเด็กติดเกมแล้วก็ติดเรียน
ไม่ได้ เออไม่ค่อยชอบไลฟ์อะ ไอจียังบางทียังชอบหายไปเป็นอาทิตย์เลยเราขอโทษ
เออนางเป็นคนแบบมีความติดนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนกับดิฉันที่ติดโซเชียลมากๆ ไม่อะไรไม่เล่นตลอดตามนุ่นมา
เล่นตลอดตามนุ่นมาแล้วรู้ได้ไงว่านุ่นมาอ๋อพี่เขียนปะ
ใช่
ครั้งแรก ใช่ครั้งแรกนี่คือจริงๆไม่เคยไลฟ์เลยมั้งนุ่นอะเคยแบบ
ค่ะ ไม่เคยไลฟ์ในของตัวเองใช่ไหม
ของตัวเองก็ไม่เคยเคยแค่ครั้งเดียวตอนแบบถ่ายโกแกงแบบนานมากแล้ว
ตอน อ๋อ
เออรู้สึกว่าเปลืองเน็ตก็เลยไม่ได้
ก็แกดูสิ connection is weak แล้วอะตอนเนี้ย
เออ
ติ่งค่ะ ต้องมาดู อะไรน้องเป็นนุ่นน่ารัก
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคน
สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้นุ่นทาลิปอะไรอยู่คะ
ตอนนี้
ใช่ <laughs> ใช่ป่ะ
เอ้ย no no
ใช่เอาไม่ใช่เหรอ โอเค ไม่ใช่ไม่ต้องพูด
<laughs> เดี๋ยวจะลงให้อีกนะใจเย็น
ค่ะ ก็ใครที่คิดถึงไกอานะคะ ตอนนี้ส่องหน้าตัวเองไปด้วย
ๆจริงๆเราเพิ่งแบบแถลงในทวิตไปว่าแบบ ความเป็นความไกอาจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> คือเราไม่อยากให้ทุกคนรอเกอร์
เธอแถลงไปว่าอะไร เธอแถลงไปว่าอะไร เอออ่ะพูดสิพูด
เออ ก็จริงๆก็ปีนี้ก็ยังไม่มีแผนนะคะ
ใช่ค่ะ
เออปีนี้ยังไม่มีแผนแต่ก็ไม่แน่ตอนนี้อาจจะไม่มีแต่แบบอาจจะเปลี่ยนเขาอาจจะเปลี่ยนใจ
ใช่
ก็ไม่แน่
อาจจะทำให้เธอเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ เฉย
ใช่ค่ะ ก็ไกอาปีนี้นะคะ ก็เป็นเราสองคนมาแถลงนะคะ ว่า ยังไม่มีแผน
ยังไม่มีแผน
ยังไม่มีแผนแต่
ค่ะ
ในอนาคตไม่แน่นอนนะคะ
ใช่แต่ก็อยากเหมือนกันอยากกลับมา
ใช่
วันนี้พี่แปมยังไงพี่แปมวันนี้พี่แปมมาถ่ายตลกหกฉากรอดูพี่แปม
กระหาย เออ ทำไมไม่ไปจำหลักฉากวันนี้มาถ่ายนะคะ ถ่ายไป3ซีนอย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว
เร็วมากจริง
ครั้งแรกเคยมาถ่ายแล้วปะก่อนหน้านี้
ๆเคยมา 2-3 ทีแล้วแหละ นานๆที
<laughs> อยากเล่าวีรกรรมวันนี้ไหมคะ
วันนี้เหรอคะ วันนี้จะทำอะไร
<laughs> วันนี้ในความ9 โมงและ10 โมงในความสับสน
โอ้วันนี้แบบเยินมากเลยอะคือ เขาอะนัดแปม9 โมง แล้วแปมก็ มา10 โมงเพราะว่าแปมคิดว่าเขานัด 10 โมง
พี่แปมเข้าใจผิด คือถ้านุ่นไม่ทักพี่แปมไปว่าพี่แปมถึงหรือยังพี่แปมก็คง
ใช่ก็จะแบบถึงที่นี่10 โมงพอดีแล้วก็แบบอุ้ยมาตรงเวลาอย่างเงี้ย
แต่จริง
จริงๆคือ late 1 ชั่วโมงคือแบบ
ๆจริงๆงงตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่แปมบอกว่าแบบนัด10 โมงเสร็จประมาณกี่โมง
ใช่เราคุยกับนุ่นไปเราบอกเออนุ่นนุ่นพรุ่งนี้พี่น่าจะเสร็จกี่โมงเขานัดพี่10 โมงปรากฏว่า
ตามนั้นไม่เป็นไร
เออมันไม่รู้อะไรมาโดนใจไม่รู้ว่าแบบ พอแกทักมาในไลน์ก็เลยแบบ เอ๊ะเขานัดกี่โมงวะเออเอะใจก็เลยไปดูที่พี่แจนส่งให้ซึ่งมันตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้วละ
เอ๊ะ ยังไงนะลองกลับไปดู
อ้าวเชี่ย <laughs> เฮ้ยเรา9 โมงนุ่น10 โมงสงสัยไปจำของนุ่นนะคะ
ใช่ ไม่เป็นไร
เข้ากับครูเพนสีเปล่า
ไม
เข้ากับค่รูเข้ากับพี่ตุ๊กกี้แต่พี่ตุ๊กกี้ไม่ได้เป็นครูเพนสี
พี่ตุ๊กกี้เป็นนักศึกษาใช่ปะ
ใช่
ครูเพ็ญศรี อยากถ่ายเหมือนกันเหมือนเดือนนี้จะไม่มีนะไม่รู้เหมือนกันต้องรอดู
อันนี้ก็
ชอบสีผมเหรอคะนี่ว่าจะทำรีวิวทำผมแล้วเนี่ยนี่จะเป็นช่างทำผมแล้วนะไม่เป็นไกอาแล้วนะ
<laughs> ควรจะเป็นเหมือนที่เพลงเป็น makeup artist ตอนนี้
เออฝากพี่แปมด้วยโพนี่สุดยอดเลย
จุด อ้ายแปมอ้ายคืออะไรอ้ายแปลว่าพี่ชาย
สุดยอดไปเลย อ้ายคือพี่ พี่ชาย
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
พี่แปมเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย เล่นมุกตลกๆนะครับ
เล่นมุกตลกแล้วหนูเห็น อย่าเลยสงสารตัวเอง
เดี๋ยวแนะนำก่อนนะคะใครที่มาจากโพนี่อันนี้คือน้องนุ่นอยู่วงเดียวกับแปมอ่ะอ้าวหน้ามืดมาก อ่ะ
น้องนุ่นนะคะอายุ15ค่ะ
อย่ามา
15มาหลายปีแล้ว
15 มาหลาย
น้องนุ่นย้อมผมอีกแล้วใช่
ฉันสิ 15 มาตั้ง10 ปีแล้วฉันยังไม่พูดเลย
โอ้โห
จริงๆน้องนุ่นเปลี่ยนสีตลอดหัวเปลี่ยนสีตลอด
เรารอ ใช่ค่ะกระสู้สีพี่นุ่น
กระสู้ <laughs> คืออะไรวะ
ก็สัตว์อะไรไม่คิดจะยอมแพ้
กระสู้ อ๋อเมื่อกี้เธอถามไปใช่ไหม
ใช่เนี่ยไม่คือมันคือมุกที่นุ่นไปเล่นในหกฉากในตอนบัฟฟาโล
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะนี่เป็นแฟนอ๋อนิชาพันธ์
พี่อ้ำไง แล้วนี่ก็โดนล้อกระสู้ตลอดเลยหลังจากนั้นกระสู้กระสู้เนาะ
เออเออเออตลกหกฉากฉายวันไหน
ปะกี้ เป็นไง อ๋อตลกหกฉากตอน11 โมงหรือเที่ยงนี่แหละค่ะวันเสาร์น่าจะเที่ยงนะเที่ยงวันเสาร์
อ่ะเล่นมาทั้งปีแล้วนะคะก็ยังจำเวลาไม่ได้นะคะ
เล่นมาละ อ่า
เออวันนั้นอร่อยมากครับผมเอาไก่อามาต้ม
อืม ทุย
เออตลกอะจะเล่นเต้นเรียบจะเต้นเรียบหรือเปล่าครับ
พี่จะเต้นเรียบหรือเปล่าคะ
มันเป็นมุกที่เราเคยเล่น
อ๋อเต้นยับโอ้โห
เออเต้นแล้ว
โคตรเก่า
<laughs> เขา
โคตรเก่า
สงสัยเขาจะไปดูมาใน YouTube นะ
อันนี้ใครเล่นน่ะหนูแน่เลย
ฉันเล่นแล้วเธอเอาไปแซว
เออพี่เล่น เออใช่เออใช่เต้นยับ ยับมากไหม ปวดหัว
<laughs> เต้นเรียบล่ะพูดเบาๆจะปีหนึ่งแล้วไม่
จะปีนึง
comeback
อีกสัก10 ปีอะค่ะ
เอางี้แม้เดี๋ยวเราจะมาแบบ ไม่เอาเดี๋ยวเขารอกันอีกจะบอกว่าจะมาไลฟ์เต้น
ไลฟ์เต้นเหรอยากอะแค่เจอกันแค่เจอกันสองคนแบบแค่เจอแบบมีคนนึงในวงกับอีกคนนึงยังยากเลย
ไลฟ์เต้นเล่นๆเออ ยากมากนะคะ
ยิ่งเจอครบยิ่งยากเลย พอดีนัดแล้วก็ล่มอะเจเจเขาไม่ว่าง อ๋อ
<laughs> คนนี้ตอนนี้คนดูเยอะมากนะ93คน
เมื่อกี้ไปถ่ายบัฟฟาโลมาเป็นไงคะพี่แปม
ก็ตามไม่ค่อยทันนะคะ
<laughs> มันนะ
แล้วก็มาถามเราว่ามีมุกอะไรไหมเราก็เล่นมุกมุกโง่ๆไปอ่ะ
ต้องรอดู
มันก็ไม่ค่อยฮามันฮาแบบเงียบๆอ่ะ ใช่ โอเค นุ่นชอบแฮร์รี่เหมือนกัน
คนอื่นเป็นเจแล้วหรือใช่เป็นเจแล้ว จริงๆแบบ
อะไรเป็นเจวะ
เป็นเจไงเพราะหนูเรียก ฝั่งเจว่าเจเจ
อ๋อใช่เพราะว่านุ่นเด็กกว่าเรากี่ปี
ใช่ สามสี่สี่
34 ปีเลยเหรอ
ใช่34 ปีตอนนี้21พี่แปมก็ประมาณ50
โหตอนนี้ <laughs> นี่แหละค่ะคือมุกที่เราเล่นกันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะคนดูลดหวบหาบเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวลงมานั่งด้วยก็ได้ คนดูเล่นอะไรกัน
เล่นรายการอาทิตย์ที่ง่วง
อ่ะเดี๋ยว อ่ะ
ก็เดี๋ยวน้องนุ่นจะต้องรีบไปไหนไหมคะ
อ่านาไม่รีบค่ะ
ไปเที่ยวกับแฟนไหมคะ
เอาทุย
วันนี้เรียนหนังสือไหมคะ
วันนี้นะคะโชคดีมากค่ะที่อาจารย์ cancel plan
โอ้โชคดีมากเลยค่ะ
โชคดีมากก็เลยไม่ต้องทำใบลา
ดีค่ะดีน่ารัก
ตั้งใจเรียนกันนะคะทุกคน
เขาเรียกฮากริบเออเหมือนแฮกริดป้าเป็นญาติกัน
อ๋อ ฮากริด อ๋อฮากริบ
ฮากริบกับแฮกริดไง
ฮากริบนี่มันต้องเงียบพี่แปมน่ารักมากฮะ
ทำไมพี่จอยถึงเปลี่ยนชื่อในจีพี่จอยอยากเป็นคนเกาหลี
ใช่พี่จอยกลายเป็นคนเกาหลีไปแล้ว
นางชื่ออะไรเซยอนซียอนเซยอนอะไรสักอย่างนะคะ
ซี ยอน ไม่รู้เหมือนกันค่ะถามเรื่องนี้แล้วก็ไม่รู้
ลองไปเม้นถามพี่จอยดูนะคะ
ค่ะ
แปมน่ารักมากฮะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นทอมใช่ไหมเราอะ
เป็น
ฮะทอมฮะ
เขาเป็น
ก็เขาพูดว่าฮะอะ เพิ่งเห็นรูปเซตล่าสุดที่ลงใน FB Furniture
FB ทุย
สวยดี
Facebook ลงหลายอัลบั้มมากเลยค่ะตอนนี้คิดว่าจะไปเป็นตากล้องแล้วโอ้โห
cover สองคน เอามาร้องเพลงเร็วเร็วเร็ว
cover ไม่เอา
เอาเพลงนี้เพลงออดิชั่น
ออดิชั่น cover มากไหม cover วงตัวเองเนาะ
you อะไรวะมันร้องไงไม่ใช่อันนั้น Love Potion
โบจัน
ออดิชั่นร้องไงวะลืมแล้วเนี่ยเออ I see you <laughs> I see you looking at me
ซี โอ้ยตายแล้ ว
looking at my sexy body
เออ
อะไรวะ But อันนั้นลืมเนื้อ <laughs> But I've known you before that it
I'm not gonna tell you yes I won't tell you no
อันนี้จำได้
but it's something that you gotta know
ฉันเคยสักเท่าไหร่เคยอยู่กับความเสียใจ สิ่งนี้ฉันคิดว่าควรจะหยุดได้แล้ว
เนี่ยฉันคิดว่าควรน่ะจะหยุดได้แล้ว
วันนี้ฉันจะไม่แค่น้ำมืดดี
นะ
I just want it
ไลฟ์ดูสักครั้งนั่นมันเพลง
นั่นมันเพลง
Love Me Peace เฮ้ยไม่ใช่
เออ
Love Potion
เออ ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว ไม่ใช่ทอมฮะ
ถามว่าทุกวันนี้กับไปเต้นนี่ถ้าสมมุติมีงานครบก็คงต้องแบบรื้อฟื้นกันสักประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่เพราะว่านอกจากจะจำท่าไม่ได้แล้ว
ยังร้องไม่ได้แล้วด้วย
เออ ร้องไม่ได้จำท่าไม่ได้เต้นหล่อแหละนะคะ
นานๆไปก็อาจจะลืมคนในวงแล้วนี่พี่เป็นใครอะคะ
เออน้องน้อง <laughs> น้องหน้าเหมือนใครสักคนหนึ่งอะที่เคยรู้จัก
ไปเรียนฟรีกับครูอ้วนยัง เกลียดอะไปว่าครูอ้วนแพงอะ
มีแต่คนมาถามเอ้ยคือเราบอกทุกคนเราไปแล้วว่าไม่ได้เป็นเพราะว่าแพง เราบอกว่าเราเรียนแต่ว่าครูอ้วนเขาย้ายที่ไปเลยไม่ได้เรียนต่อ
มันเป็นมุกมันเป็น อ๋อ
แต่ครูอ้วนก็น่าจะราคาสูงนิดนึงนะเก่งขนาดนั้น
ก็ ขยะสีผมสีผมสวยแต่แรกมากับความเนี่ยค่ะ
ค่ะสวยค่ะ ถ้ามาอยู่กับที่หน้าเรา
ตรงหน้าขนาดนั้นนะ
โอ๊ย มันไม่ได้อยู่กับหน้าฉันแล้วฉันจะกลายเป็นแบบ อีป้าที่พยายามจะทำสีผมอยากเจอไกอางมีงาน
มีออกงานบ้างไหมคะ
มีออกงาน อืม
อืม ยากจัง
เกลียดการอ่านเสร็จละเออ
อืมเดี๋ยว
เดี๋ยวก็มี
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก็มีแหละ
น่ารักเหมือนเขาประชดเลยอะรักยาวอะนุ่น
อืม เอ้ยเขาบอกว่านุ่นน่ารักก
กกกกกเหรอ แล้วจะอาอาเหรอ
ใครคือหน้ากากทุเรียนเหรอคะก็หน้ากากทุเรียนข้างในน่าจะเป็นคนหน้าเหลืองๆนะคะแล้วก็
น่าจะเป็นพี่ดะ
<laughs> เราเล่นกันคนละมุกอะ
เธอเล่นอะไรอะ
หนูบอกว่าหน้ากากทุเรียนข้างในน่าจะเป็นแบบผิวสีเหลืองมีกลิ่นนิดหน่อยข้างในมีเม็ด
อ๋อเธอจะ
หนูขอโทษค่ะ
อืมโอเค ทำเสียงพวกนี้ได้ปะครับ ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ เสียงโพนี่เป็นไง
คองเดสเด เม็กซิโกกัวดาลาจารา
ฮะ
ดูดิเราอ่านถูกไหมอ่ะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว พูดเสียงโพนี่ ให้ฟัง
Did I spell it right?
พูดเสียงโพนี่ให้ฟังแค่ นะครับสำหรับคนได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับขอมาว่าพูดเสียงโพนี่ <laughs> ชอบชื่อ Facebook จังเลยได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ได้ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ดีค่ะเป็นคนไม่โลภ
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
เออ
มาทำอะไรกันคะเออทำอะไรวะตอนเนี้ย
อันนี้คือเสียงโพนี่เหรอ
อืมไม่เหมือนอะ
มาทำอะไรกันคะวันนี้มาถ่ายหกฉากค่ะสวัสดีเปาวลีไม่ใช่เปาวลีค่ะ
ต้องใช้มิกเซอร์ ใครปะเนี่ยเหรอปาวลีเหรอ
เออใครคือเปาวลีเราคือเปาวลี
นักร้องเป็นนกร้องสิ
ทำไมเจอกันเหรอคะ เอา
ทำไมเจอกันเล่าไปเมื่อต้นชั่วโมงที่ผ่านมานะคะวันนี้มาถ่ายตลกหกฉากค่ะเขาอาจจะเพิ่งเข้ามา
ค่ะ หนูแซวเล่นค่ะน่ารักสั้นๆก็ได้จ้าน้องนุ่นหนูแซวเล่น
โอ้ยพานิสารู้จักชื่อจริง
ใช่พานิสา
รู้จักชื่อจริงเราไหมอ่ะ
พี่แปม ศิรพัชรา
อืม <laughs> ลืมเลย เสียงสอง
พี่แปมจุฑามาศ
no no no
พี่แปมจันจิรา
อะไรอ่ะเฮอร์โมซัส สวยจังงง อ้าว งงอะไรอ่ะ
ไม่ใช่สวยจัง
<laughs> เล่นตามนุ่นนะคะ
สวยจังงงงงไหมงง
ไลฟ์ของเราก็จะไม่มีสาระไปอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ก็ยังมีคนมาดูอยู่เนาะ โอ้ดีใจอ่ะ
เออ
บางทีเขาก็เบื่อไงเราไลฟ์คนเดียวเราเลยพานุ่นมาด้วย
อ้าวแม่ก็มา
ไหน
แม่มาอีอี
แม่รัฐสวัสดีค่ะ อ๋อนี่แม่เหรอ
ได้ใช่
รัฐกิติพัฒน์สอนเหรอ
ใช่แม่
ชื่อจริง
อ่านามสกุล
อ้าวคุณแม่ทำไมนามสกุลไม่เหมือนนุ่นอ่ะ
ไม่เป็นนามสกุลเก่าของแม่
อ๋อ
ศิรพัสรา
ถ้าฉันแต่งงานฉันก็ไม่เปลี่ยนนามสกุลหรอก
จริงเหรอ
ข้างๆแปมใครอ่ะแซวๆ
ข้างๆพี่แปมใครอะคะก็คนนี้นะคะเป็น
เมื่อไหร่จะเป็น <laughs> น้องหมอน
น้องวงใหม่ค่ะมีรูปร่างที่ล่องหนได้นะคะไม่มีใครสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า
ใคร สวัสดีว่าไงล่ะ อ๋อเออเออใช่ใช่พูดบ้างสิไม่ค่อยพูดเลย
ในตลกของฉันได้พูดน้อยจัง
นุ่นเนี่ยนะได้พูดน้อย
ใช่นุ่นพูดน้อยจริงๆเป็นคนพูดน้อยนะคะแบบคิดว่าตัวเองเป็นคนเรียบร้อยมากแต่คนอะชอบคิดว่านุ่นนะคะเป็นคนตลกจริงๆเป็นคน
ไม่น้อยเลย หลอกหลอก
ซีเรียส
หลอกหลอกหลอก
ชอบสีผม ใครคือนนนะคะ
แม่นุ่นมาเหรอ
เป็นคนช่วยที่ช่วยคนดีกว่าเป็นคนดีที่ไม่เคยช่วยใคร
<laughs> นนนน เราชอบชื่อมากเลยอ่ะเออยาวดีอ่ะ
ทุกคนสวัสดีคุณแม่
เออ ชื่อดูเป็นชื่อที่แบบ
มันนะ
สอนให้คนได้รู้ว่า
เออ งี้ดิเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบ้าง
การใช้ชีวิตคือถ้าเธอจะชื่อ Facebook เปลี่ยนเป็นอะไรดีเป็นขอเป็นคำคมที่แบบใครอ่านปุ๊บแล้วโอ้โหชีวิตเปลี่ยน
อ่า อันนี้เอามาจากรุ่นพี่นะคะที่เฟซ
จะว่างหรือจะมืด
อ่า อดีตเราแก้ไขมันไม่ได้แต่เราสามารถแก้โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตได้
นี่ชื่อ Facebook เหรอถามจริง
<laughs> อันนี้เอามาจากคุณเพจคุณโตนะครับอะไรสักอย่างที่แบบ
โอ้โหถ้าตั้งเป็นชื่อ Facebook คือมาร์คซักเกอร์เบิร์กต้องแบบ report มันยาวไปอ่ะ
report อ่ะเนี่ยระวังนะเนี่ยเป็นคนช่วยที่ช่วยคนเป็นคนช่วยที่ช่วยคน
ดีกว่าเป็นคนดีที่ไม่เคยช่วย
เออเนี่ยยาวมาก
โห
จริงๆอาจจะเป็นชื่อจริงและนามสกุลของเขา ออกอากาศวันไหนคะอากาศ
อย่าเล่นสงสารน้อง มันก็ออกวันทุกวันเสาร์ใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าออกเมื่อไหร่อ่ะ
อ่า
อย่าลบไลฟ์นะคะได้อันนี้ไม่ลบ
ปกติมันลบเหรอ ปกติจริงเหรอ
มันลบได้เดี๋ยวนี้ คือมันจะให้เลือกว่าโพสต์หรือลบ บางทีพี่ก็ไม่ค่อยโพสต์เพราะว่าบางทีร้องเพลง
อ๋อ อยากดูย้อนหลังเหรอคะอ่ะพี่แปมอย่าหันหลังหน่อย
ร้อง <laughs> ไม่บางทีไลฟ์ร้องเพลงแล้วกลัวลิขสิทธิ์ก็เลยไม่
อ๋อก็เลย
ลบ
งี้นี่เอง
<laughs> อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะ
มีใครอีกไหมน้องแปมน่ารักมากๆครับ
อันนี้มาจากไหนหรอ
ไม่รู้อะ
อะไรอ่ะ IG มั้ง
แชทเปล่า ดีครับดีค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้ยูตากุระ
ยุตะกุระ เฮ
น่ารักน่ารักชอบชื่อ
้ น้องนุ่นมาดวล Overwatch กันเอาหอ
เกมเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นุ่นกำลังเก็บแรงนะคะ คิดว่าจะได้ทัน Diamond
อะไรวะ คนไม่ได้เล่นเกมก็จะงงทำไมทุกเกมต้องมีเพชรต้องมี diamond
มันเป็นแรงมันเหมือนแบบเป็นการจัดอันดับ
หรอแล้วเป็นอย่างอื่นต้องไม่ได้เหรอเป็น
ใช่มันจะมีแบบเป็น
gold เป็นทองอย่างเงี้ยไม่ได้เหรอ
มันมีบรอนซ์มีบรอนซ์มี silver มี gold แล้วก็เป็น diamond แล้วเป็นแพลทินัมเอ้ยเป็นแพลทินัมเป็น
อ๋อโอ้
diamond แบบเหมือนเรียงเพชรอะ
ไม่แต่คือทุกเกมอ่ะมันจะชอบมีแบบเก็บเพชรหรือแบบได้เพชรอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ประมาณนั้นแบบอะไรประมาณนั้น
เก็บหัวใจบ้างได้ไหม
นี่จริงๆนุ่นว่าจะทำเป็นแบบลงทำเป็น channel cast เกมเล่นเกมและ
เออทำ cast เกมดีได้ตังค์
อย่าลืมมา donate ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวขอแล้วกัน
นุ่นช่วยพี่แปมลงแรงหน่อย
โอ้ ให้พี่แปมได้นอน ไหนเนี่ย
อยู่นี่ค่ะอยู่ในห้องเนี้ยอยู่ในห้องดูหนัง
พี่แปม สีผมสวยจัง จริงๆเป็นผมปลอมใส่
อ่ะนุ่นคุยไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง
อ่ะเหรอชิบหายแล้ว แล้วปกติไม่เคยไลฟ์เลยนี่ต้องพูดคนเดียวเหรอ ก็สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่แปมกลับมาร้องเพลงให้ฟังนะ พี่แปมเขาไม่เล่นเกมเขาเลยไม่น่าจะรู้ว่าแรงคืออะไร จริงๆเราเป็นคนเล่นเกมนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นอะ ทำอะไรดีอะ ปกติไม่ใช่คนไลฟ์เลยอะเขินจัง มีสีผมไหนบ้างที่นุ่นยังไม่เคยทำ สีม่วง เอ้ยสีม่วงเคยทำ ม่วงคาม สีฟ้าเคยทำน้ำเงิน
โอเครอได้
อ๋อ ได้ค่ะ
ไลฟ์อยู่ใช่ปะโอเค
โอเคค่ะ น้ำเงิน
เดี๋ยวน้องเอมทำให้นะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ เขียวไม่เคยทำ สีแดง สีแดง สีแดงไม่เคยทำ อยากให้นุ่นร้องเลยค่ะ ให้นุ่นเต้นเถอะ เล่น .a 2ค่ะ เล่นค่ะ แต่ไม่เก่งมาก แต่ปกติโมบ้าเล่น LOL แต่ตอนนี้เล่นแต่ Overwatch เดี๋ยวไปดูเน็ตได้เลย เดี๋ยวแคชโชขอคิด channel ก่อน พี่แปมไม่อยู่เมาพี่แปมหน่อยครับ
เออใช่ใช่
อ๋อ พี่แปมน่ะเหรอคะ พี่แปมกลับมาแล้วไม่ทันแล้วอะ
เมาแหละ
เมา เมา ก็มาทัก
พี่แปมอ่ะอ่านซ้ำ
ลองทำสีส้มดูไหม สีส้มไม่ค่อยชอบโทนร้อนนะคะ
เราเคยจำเคยซ้ำ เราเคยทำสีแดง
ใช่ พี่แปมเคยทำสีแดงที่ปลาย
เออตอนนี้มันยังอยู่เลยอะเนี่ย
ความเสียเนาะ
เห็นความ <laughs> ทำหน้าแบบ เออ
เล่นมุกก็สู้หน่อย สงสารเราเถอะค่ะ เอาไปเล่นกันเยอะๆนะคะสำหรับกระสู้ในคำถามก็คือถามว่า สัตว์อะไรไม่คิดจะยอมแพ้ กระสู้ สู้มาก สู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
แปมแปมนุ่นเมาแปม
ไม่เคยเมาเลย
เล่นมุก สู้สู้ต้องเป็นซอโซ่นะ
เออแต่ว่ามันเป็นเหมือนคำ
ชาคริต เรามาเล่นอ่านชื่อคนกันดีกว่านะคะ
ใช่มาร์คกันเนอร์
ชาคริต พันคีกิจ ถูกไหม
ใช่ เบนซ์ณัฐวัฒน์
ณัฐวุฒิวรว่า
อาวุธเหรอเออว่ะน่าจะวุธมากกว่า
จัน
ชา
ท พันธ์
พันธ์จันทพันธ์
จันทพันธ์
โอ้
ดาวชารินชาริน CL
Shut
ชัด
up and let go
ยูเป็น let go
ไม่ shut up and let go
เออว่ะ <laughs> ฉันอยู่เป็นเลย
shut up and let go
โอ้ ยฉัน
จอร์จไซส์นะ
ยุงกัดให้ตบอยากคบให้บอก
เออ
น่าเอาไปเล่นว่ะ
เออ มีอะไรไหม
คงชายคุงชายขี้ลืม
คุงชายขี้ลืม
ซูเปอร์แมน
ว้าว
อย่าทะเลาะกับแบทแมนบ่อยนะ
เดี๋ยวนะ ใช่นี่อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำจนต้องอ่านชื่อเล่น
ใช่อยากฟังเพลงอ่ะ น้องแปมตาสวยจังตาต้องหล่อสิคะ ทุกคนอยากรำคาญหนูหนูคนปัญญาอ่อนแล้วหนูก็ต้องไปแล้วเพิ่งโทรตามแล้ว
แฟนโทรตามอ่ะไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เราก็จะต้องจบการไลฟ์ไปเท่านี้เพราะว่าไลฟ์เด้งเยอะมากนะคะ bye bye ค่ะ แล้วเจอต่อไปเราจะไปเจอใครนะคะในวงไกอา แล้วเรา
นัดไหมนัดนะนัดเจอกันสักหน่อย
ต้องนัดแล้วล่ะ ตลกดีว่ะ ตาพี่แปมน่ารักมาก
อ๋อตาคงจะเขินไปหมดแล้ว
อันนี้ได้ เออ
ตลกดี
The like them the tacos <laughs> เก้าสุขทิยพลันชัย
จอเอมอสอทันทคาตเจม
โอ้ยอันนี้เนี่ย จอเอมอสอทันตคาตเจมจริงด้วยอ่ะ
โคตรเท่
จอร์ดไซสนะ
โคตรแต่ละมุก
จี จีออนนาระ ของโคตรดีคือ
ใช่ค่ะเราเล่นของ
<laughs> นัทดล
นัดเถอะครับ
นัทธดลเขาบายแล้วเขาบอกว่าไปเหอะโอ้
ไม่ได้เขาไล่ละ
<laughs> bye bye ค่ะ bye bye ค่ะโน้นบายบายเจอกันค่ะ
บ๊ายบายเจอกันค่ะ